ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึง 10 เรื่องตัวละครจากเกมตอนที่ 2 ค่ะ Rockman ค่ะ Rockman นะคะวางตลาดครั้งแรกค่ะในปี 1987 นะก็บนเครื่องเล่น Famicom ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็แตกแขนงเรื่อยมา แต่ถ้าเอาแต่ภาคหลักแบบซีรีส์แบบแยกซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์นะ จะถูกแบ่งออกเป็น Rockman 11 นะก็จะมี Rockman เนี่ย 11 ภาค Rockman X 8 ภาค Rockman Dash 2 ภาค Rockman EX 6 ภาค อ่านถูกไหม Rockman Zero อีก 4 ภาคนะคะ Rockman CX 2 ภาค Rockman Star Force 3 ภาค แล้วก็ยังมีเนื้อหาเสริมในแต่ละซีรีส์ที่แยกออกไปอีกด้วยค่ะ ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยก็จะมีเกมที่ Rockman เป็นตัวเอกมากกว่า 50 เกม รวมชุดพิเศษแล้วนะ เรียกได้ว่า Rockman เนี่ยเป็น character ที่ตัวละครแบบ คือ character เนี้ย Capcom เนี่ยนำมาต่อยอดมากที่สุดจากจำนวนเกมทั้งหมดของค่ายเลยค่ะ 10 เรื่องของ Rockman ค่ะ 1. timeline จากจักรวาลหลักนะคะ เหตุการณ์ Rockman เนี่ยก็จะถูกกำหนดนะคะ ให้เป็นโลกในปี 2008 Rockman X เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ต่อจากภาค 11 ไปอีก 100 ปีค่ะ Rockman Zero เนี่ยก็จะถูกกำหนดเป็นปี 22XX ค่ะ ซึ่งต่อจาก Rockman X อีก 100 ปีนะ แล้วก็ Rockman CX เนี่ยก็จะต่อจาก Zero อีก 200 ปีค่ะ แล้วก็ Dash เนี่ยต่อจาก CX อีกหลายๆพันปีเลยนะคะ ก็ไม่มีการระบุเวลาที่แน่นอน ส่วน EXE เนี่ย นะคะ และ Star Force เนี่ย ดำเนินเรื่องไปอีกจักรวาลหนึ่งค่ะ 2 ค่ะ ชื่อ Rockman ค่ะ ชื่อ Rockman เนี่ยมาจาก Rock and Roll ในภาคภาษาอังกฤษเรียกว่า Megaman ค่ะ 3 ค่ะ แนวคิดการต่อสู้กับบอสประจำด่านเนี่ยมาจากการเล่นเป่ายิงฉุบค่ะ ที่มีลักษณะแพ้ชนะอย่างชัดเจน และลักษณะการเล่นแบบแพ้ทางประเภทอาวุธในวงการเกมนะ Rockman เนี่ยก็เป็นเกมแรกนะคะที่นำมาใช้นั่นเองค่ะ 4 ค่ะ ดร.ไวลี่ค่ะ ดร.ไวลี่แล้วก็ดร.ไลท์เนี่ยก็มีต้น กำเนิดนะคะ ต้นแบบเนี่ยมาจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ แล้วก็โทมัสอัลวาเอดิสันค่ะ 5 ค่ะ ในเกม Rockman ยุคแรกๆเนี่ยก็จะมีการให้แบบผู้เล่นชาวญี่ปุ่นเนี่ยออกแบบตัวละครที่เข้ามาแบบ create เองอะแล้วก็เข้ามาส่งบริษัทนะคะ ตัวไหนนะคะที่ได้รับการคัดเลือก ก็จะกลายเป็นบอสประจำภาคไป แล้วก็ลงเครดิตผู้ออกแบบไว้เมื่อจบเกมค่ะ 6 Rockman ภาคแรกสุดนะคะ ก็จะติดอันดับเกมที่เล่นยากที่สุดในอันดับต้นๆเลยนะคะ บอสที่หลายๆคนจำฝังใจนะก็คือ Yellow Devil นะคะ ที่หาคนผ่านได้เนี่ยโดยไม่ใช้สูตรเนี่ยน้อยมากๆเลยค่ะ 7 Rockman นะคะก็ถูกออกแบบให้เป็นลักษณะของเด็กผู้ชายอายุประมาณ 10 ขวบค่ะ ก็จะมีลักษณะที่มุ่งมั่นเข้มแข็งแล้วก็อดทนค่ะ 8 นะก็จะมีการ support แล้วก็สร้างเกมใหม่ในทุกเครื่องเล่นเกมคอนโซลและมือถือเลยค่ะ Rockman เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมนะคะ เกือบจะทั้งหมดนะก็จะเป็นเกม Action 2D ค่ะ 9 ในปี 2015 นะคะ Capcom กับ Fox เนี่ยก็มีแผนนะคะที่จะสร้าง Rockman ฉบับภาพยนตร์ค่ะ แต่จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ 10 กล่องเกมนะคะ แล้วก็ปกเกมของ Rockman เวอร์ชันขายในอเมริกาเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากค่ะ แล้วก็หลายคนเนี่ยไม่มีทางยอมรับมันค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะก็กลายเป็นของหายากนะคะ แล้วก็ดันมีราคาสูงอีกด้วยค่ะ แล้วก็วลีเด็ดนะของ Rockman ก็คือ My name is Rockman นะ and I coming to get the rest of you Willy bastard นะ ข้อมูลอ้างอิงอันนี้นะก็เอามาจากวิกิพีเดียแล้วก็อินเทอร์เน็ตต่างๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าลัดก็ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ